มีมีคนต่อไปไหมคะ อ่ะลอตติ้งค่ะ น้องลอตติ้งขอได้ค่ะ
ลอตติ้งลอตติ้งขอตัวแทนเลยค่ะเออ
อ่า ลอตติ้งค่ะ
ตายแล้วหน้าอย่างหล่อนไม่มีอะไรจะเสียขึ้นมาเหอะ
สวัสดีค่ะกอดหน่อยกอดหน่อย
อ่ะอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
อ่ะลอตติ้งเร็ว
อ่ะบ้านบีเอส่งตัวแทนเลยค่ะ
อ่ะบ้านบีเอ็นส่งใครคะ
บ้านบีเอ็นอย่ายอมนะคะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยิน อ่ะพี่แอน
มีไหมเอ่ย
มีไหมคะบ้านบีเอ็นค่ะ
สองสิ แต่แต่ พี่แอนได้อย่ามา
เต้นไม่เป็นจริง
อันนี้เข้ามาเป็นแพ็คคู่นะ
เออ
เข้ามาเป็นแพ็คคู่อ่า
พี่มินนี่ของเราขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
เน่
น้องมินอีกละ
น้องมิน
เวลาจัดรายการฉันก็บอกกี่รอบแล้วไม่ต้องมาพร้อมกัน ขึ้นเวทีจะมาทู่ฉันอีกนะ
เออ
เกลียดมากเลยอ่ะเอส เอ็ม เอสชอบมันบอกว่าไงปะ
เออ
ว่า
ว่าน้องมินสวยจังเลยแล้วพี่แอนนาจุดจุดจุด เออนะ
แซบไงแซบเออ
เออ เอาเร็วค่ะ
ไม่รู้นะสวยไม่สวยไม่รู้
ขอบ้านเบนอีกคนหนึ่งได้ไหมคะ
อีกท่านหนึ่งค่ะ อีก
อีกท่าน
อีกคนนึง
ท่านหนึ่ง
หนึ่งอีกท่าน
ค่ะ
มา
หนึ่ง นี่ไงเรามี
อุ้ยหนุ่มน้อย
เอา
ตัวแทน
หนุ่มน้อยหนุ่ม
มาเร็วลูกเร็วมาเร็ว
มี
น้อย
มาเร็ว
หนุ่มน้อยมา
อ่าหนุ่มน้อยอุ้ยหลอกเด็กมาแล้วเวียนา
น่ารักอ่ะ
เวียนารับเด็กเร็ว
มาเร็วลูกเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วเด็กผู้ชายด้วยผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย พอจับมือมีความรู้สึกว่าเหมือนเพศเดียวกัน
เออมา
อ่ะน้องมาเต้นนะคะ
เห็นแล้วอยากมีลูกใช่ไหมนา
เต้นเป็นไหมคะ
น่ารักมากอ่ะอ่ะ
เต้นเป็นไหม
เดี๋ยว สัม
อายุเท่าไหร่คะ น้องตกใจอ่ะ
เอางี้ <laughs> อ่ะสัมภาษณ์ก่อนชื่ออะไรเอ่ยคะ
น้องแพนค่ะ
แฟนคลับหรือว่า
ก็แฟนคลับก็ดูอยู่
จริงๆวันนี้ตั้งใจมาเที่ยวเลยเป็นพิเศษ
ค่ะตั้งใจมาเที่ยวเลยค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาเต้นพร้อมกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะ
เคยเต้นมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะ
เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ
อยากถามนิดนึงว่าถ้าจะเลือกทำศัลยกรรมได้จะเลือกทำอะไร
เกี่ยวอะไร
นวดเกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ถ้าฉันเป็นตัวแม่ศัลยกรรมฉันอยากแนะนำน้องไหม
เลวพี่แอนนา
พูดแรงเลย
นี่แต่กำลังว่าเขาไม่สวยใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวป้ากันละกันน้องมีนน้องมีนน้องมีนมาโต้
อ่า
อ่ะแล้ว
เป็นตัวแทนพิธีกร
อ่า
อ่าโอเคหนูเป็นตัวแทนของเด็กและเยาวชนนะคะอยู่ฝั่งนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวเริ่มเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แอนนาควรถ่ายรูปกับน้องนะมันมันเป็นภาพ
สักครู่หนึ่งกอเทปอยู่
ภาพแม่ลูกที่แบบผูกพันน่ะ
เออน่ารัก
อ่ะเธอนี่กล้องมาแล้วเธอถ่ายรูปกับเด็กก่อนเร็ว
อัน
แอนนาเหมือนเป็นแม่เลยเนาะ
เออน่ารักน่ารักดูสิ ผู้ปกครองอยู่ไหนคะเนี่ยโต๊ะไหนเอ่ย โต๊ะไหนคะ อ่ะลูกหายค่ะ
เราไม่เคยเจอกระเท
อ๋ออยู่ด้านหลังนะคะ
ย
เป็น เอฟ ซี ใครคะ
แอนนาแอนนาเธออย่าไปกินน้องนะ
เป็น เอฟ ซี ใครเอ่ย น้องไม่เข้าใจ น้องไม่เข้าใจว่าอะไรคือ เอฟ ซี น้องรู้จักแต่ เค เอฟ ซี นะคะโอเคเพลงพร้อมไหมคะ
เอาพร้อมไหมคะ อ่ะ
อ่ะเพลงพร้อมแล้วนะคะ
เอามายืนด้านหน้าเลยค่ะขยับมา
อ่ะเดี๋ยวขอดนตรีเลยค่ะ
อ้าวพี่พี่กัดเต้นด้วย
ใครล่อนดีสุดเอาไปเลย
ด้วยดูเด็กด้วยดูเด็ก
แค่เดียวแค่ดูก็เธอไม่รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ เปิดให้เป็นเสียงเลยได้ไหม
เออเออเออ
เอาเสียงร้องด้วย
ขอเสียงด้วยนะคะทีมงาน
ไอ้นั่นเหมือนเมายาบ้าเลยนะดูสิ เออชอบเด็กชอบเด็ก ไอ้ยีอ้วนสู้เขาอีอ้วนเลยอีอ้วนเราติ้งแล้ว อ่าเป็นไงคะหมูลายเสือ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
อาชดีคู่เขาชดีสู้เขา
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
เออน่ารักน่ารัก
หัวใจ
แต่ผู้หญิงดูเป็นสาวแต่มากกว่านะ
ลง ทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับเธอนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย
พี่หายไปไหนหมดล่ะ กองเดียว ปากกาได้สิพี่ช่วยหนูหน่อย
รอดไหมลูกรอดไหม
ไม่น่าจะรอดค่ะพี่
พอละ
พอแล้วพอแล้ว
เหมือนวงหมอลำแข่งกันเซิร์งเลยอ่ะ
เออ
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
นี่ ขอวิจารณ์หน่อยนะ
เหมือนคนแก่รังแกเด็กยังไงไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยว คอมเมนต์เต็ม
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะลูก
เออ
นี่หนูนี่เป็นนักล่ารางวัลนะนี่ได้กี่กล่องแล้วเนี่ย
ตายแล้ว
เป็นนักล่ารางวัลมากเลยอ่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยนะ
กลัวอีสามคนนี้ไหมคะกลัวไหมคะ ไม่กลัวเนาะ
เออ
หันมาตกใจถามหน่อยอีนี่มานี่สิ
มานี่เร็ว
เออปกติเวลาหมอทำศัลยกรรมเขาทำนมชิดกันอีนี่ทำนมชิดรักแร้นะคะ ดู
เออ
ตายแล้ว
หน้าสวยหน้าสวยหน้าสวย
หันหน้าไป หน้านี้ทารองพื้นหรือรองเท้าคะถามหน่อย
ไม่เขาใช้รองพื้น
อ๋อ
รองพื้นยี่ห้อบาจา
สาบานแล้วไม่ได้แต่งหน้า แต่งหน้ามาไหมคะ
แล้วเป็นอะไรต้องหลบหน้าดูสิขโมยของ
ไม่ต้องอายหรอกไม่ได้สวยอะไรไม่ต้องอาย
ขโมยของใครมาลูก อ๋อเสริมหมวกมา
เติมจมูกนี่ทำให้หายใจหรือว่าทำแฟชั่นคะ อ่ะ
ทำไมเขาไม่กล้าสบตาเราล่ะ
เออขอสปอตไลท์โดยเฉพาะอีนี่คนเดียวเลยนะคะสปอตไลท์
อ่ะสปอตไลท์อ่ะ
เออ
ชื่ออะไรคะ
สปอตไลท์เออ
สวัสดีค่ะ
ลอตติ้ง น่าจะชื่อลอตไวเลอร์นะคะ
น้องลอตติ้งศึกษา
เดี๋ยว
ตาย
อยู่หรือเปล่าคะ
รอตไวเลอร์นี่เป็นแมวปะคะ
หมานี่แหละค่ะ ตายแล้วหน้าตาไม่น่าจะอายรู้เขินอะไรนะคะ
เออ
เออ หนูมองว่าตัวนี้เป็นคนไหมคะลูก
น้องใช่คนไหมลูกใช่คนไหม
กลัวไหมคะ
น้อง น้องบิดน้องน้องใส่หน้า
อ๋อน้องก็บอกว่าก็เริ่มจะกลัว
เออ
กลัวตรงนมนี่แหละค่ะ
เอออ่ามอบเสื้อไหมคะ
เออ ค่ะ อ่ามอบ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 ให้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะมอบเสื้อให้น้องเขา
อ่า
เอาเสียสละให้น้อง
มอบให้ ให้น้องเออ
เออ
นี่ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ับ
ค่ะ
น่ารักมาก
ะ
ขอเสียงตบมือหน่อยค่
เลย
อีกสิบห้าปีเจอกัน
ะ ทำไมคะ
จะกินให้เรียบเลยคอยดู
จะส่งเสียน้องเขาเรียน
อ๋อ
อ่ะน้องลอตติ้งถามนิดนึง
แต่น้องน่ารักนะ
อ่ะ
เอาไปถามแล้วไม่ตอบแล้ว
เขิน
ไม่
อ้าวไม่ให้ไม่เสื้อลอตติ้งเหรอ
ชอบจังเลยเวลาเต้นเวลาคุยหลบหน้าเหมือนดมกาวมา สนึกว่าแอบดมกาว
เออหนูมาเอาแมวหรือเปล่าคะมายืนจะไม่อายทำไมล่ะ
อ่าอ่า
มาเร็วเร็วเร็ว
อ่ะหนูเป็นไงบ้างเต้นไปเมื่อกี้รู้สึกเหนื่อยไหม